ตลาดโชคชัย4
45 บาท
ข้าวคลุกกะปินี่ก็อร่อย ก๋วยจั๊บก็อร่อย น้ำเต้าหู้นี่ขายดีมากอร่อยอร่อย10 บาทเอง ไม่ใส่เครื่อง7 บาท ยำแหนมก็อร่อยนะอร่อย50 บาทเอง กระเพาะปลา ข้าวกะเพรา เนี่ยของอร่อยเต็มเลยข้างใน ตลาดโชคชัย4ของอร่อยเยอะครับ เพียบเลยนี่ร้านอร่อยอร่อยทั้งนั้น ร้านนี้อร่อยเขาบอกร้านนี้อร่อย ร้านนี้ขายดีมากนะ
ทำไมนะ
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ แต่จะพาไป ร้านประจำ ร้านประจำคือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อซื้อเกาเหลาประจำเลยร้านนี้อร่อย อร่อยมากหอมน้ำซุปก็หอมแล้ว ร้านน้ำขิง นี่ร้านประจำ ร้านประจำเลยน้ำซุปก็อร่อยมาก ร้านนี้ของอร่อยมาก
ตอนนี้ได้ 4 อัน
ฮะ
เหลือ4 อันไก่
หมดแล้วเหรอ
ทอดอยู่ยังไม่เสร็จ
ทอดอีกนานไหม นี่อร่อยมากเลย ไส้กะหรี่ปั๊บไส้แกงกะหรี่นะอร่อยมาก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 จุดเด่นเขาอยู่ที่แป้งนะแป้งเขาจะแบบบางกรอบ นุ่ม บางกรอบอร่อย